Weapon clear เก็บปืนใส่ซอง ตรวจสอบ red dot red อะไรของท่านให้เรียบร้อยนะครับ ท่านปรับมาในที่ร่มๆเนี่ยออกมากลางแดด อาจจะหายได้นะครับ ฉะนั้นปรับตรงสนามจริงที่จะยิงนะระวัง หมดเวลาหยุดยิงตัว ระวัง หมดเวลาหยุด
ทำการ reload เปลี่ยนแมกกาซีน ยิงต่อในท่านั่งคุกเข่าหลังที่กำบังอีก ห้า นัด ภายในเวลา สิบห้า วินาที แนวยิง ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม เตรียมตัว ระวัง หมดเวลาหยุดยิงลุกขึ้นยืนเก็บปืนใส่ซอง